สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเปา สร้างบ้านต่อเติมนะครับ วันนี้จะพามาชมโครงเคล้า งานฝาผนัง ไม้ฝาเฌอร่าครับผม โครงเขาตัวนี้ผมใช้เหล็กกล่องแล้วผม ขนาดนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งคูณมิล6ครับผม เนี่ยครับผม งานโครงเขาครับผม พื้นที่โดยรวมก็ประมาณนี้ครับผม พื้นที่โดยรวมครับ โครงตัวนี้ครับผมซอยตั้งอย่างเดียว ผมไม่ได้ซอยนอนนะผม เพราะว่าระยะความสูง แค่เมตรยี่ครับผม ตัวซอยผมใช้ระยะแอด60ครับผม แต่ละตัวนะครับ คือระยะห่างของตัวซอยครับผม60 60ครับผม60แผ่น ไม้ฝาผนังตัวนี้เป็น8นิ้วครับผม ความยาวอยู่ที่3เมตร ความหนาของแผ่นก็ เซน8มิลครับผม ตัวนี้ผมจะเลือกใช้ของเฌอร่าครับผม ไม้ฝาผนังครับผม อันนี้ก็ทีมงานช่างของผมครับผม น้องงอนครับผมช่างเชื่อม ประจำไซต์นะครับผม ช่างกำลังปั้นใหม่ครับผม พอ ทำการติดตั้งโครงเขาเสร็จก็ ทำการยิงแผ่นเลยนะครับผม เดี๋ยวรอชมการติดตั้งแผ่นอีกทีนะครับผม สำหรับโครงเขาก็ประมาณนี้ครับผม ก็สวัสดีครับ ฝากติดตามฝากรับชมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปครับผม